ข้าวหลาม งานกาชาดหัวหินค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว เมื่อกี้เพิ่งกลับจากงานกาชาดหัวหินค่ะ ก็ได้ขนมนี้มาค่ะ นี่ เขาเรียกว่าข้าวหลาม ข้าวหลาม นี่ค่ะ 3 กระบอก 100 บาทยังร้อนๆอยู่เลย เดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันนะคะ แต่ก่อนชิมวรุตามีอีกอย่างนึงค่ะ ซื้อมานั่นก็คือ มาหัวหินทั้งทีก็ต้องมีสิ่งนี้ค่ะ นั่นก็คือ ขนมหม้อแกง 4 ถาด 100 บาท ถ้าซื้อเดี่ยวก็ ถาดละ 25 บาท 4 ถาด 100 เนาะวรุตาก็เลยซื้อมา 4 ถาด กินงานนี้อ้วนแน่นอนค่ะ แต่แม้นานๆกินทีมาถึงบ้านทั้งทีไม่ต้องคิดถึงกันละค่ะ อ้วนไม่อ้วนขอให้อร่อยปากก็พอค่ะ แล้วก็ในส่วนของสังไกขนมหม้อแกงนี้นะคะ ก็มีถั่ว มีไข่ แล้วก็มี เผือกด้วยค่ะ นี่ เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมอะไรกันก่อนดีเนาะ มีแต่ของน่าอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยววรุตาขอชิมข้าวเหนียวหลามก่อนค่ะ ข้าวเหนียวหลามนะคะก็เรียกว่าข้าวหลามเนาะ นี่พ่อค้าใช้ขวานจามจุกๆเลยค่ะ ส่วนสุดท้ายก็ออกมาขนาดนี้ เห็นไหมคะนี่บ้อง ข้าวหลาม ครึ่งหนึ่งว่างครึ่งหนึ่งเต็มไปด้วยข้าวเหนียวค่ะ เป็นข้าวเหนียวดำ เห็นแล้วก็น้ำลายไหล ขอชิมกันเลย นี่เน่นี่เน่นี่เน่ จะดูว่ารสชาติเขาเป็นอย่างไร หวานมันได้ที่หรือเปล่า งานกาชาดวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ข้าวเหนียวดำ หวาน มาก หวานจริงๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องความมัน มันก็ไม่มันไม่เยอะ แต่หวานเด่นมากค่ะ หวานมาก ถ้าเขาลดหวาน ไปอีกสักหน่อย คงอร่อยค่ะ แต่นี่หวานจริงๆเลยค่ะ กินคำที่สอง ก็ยังหวานอยู่เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวลองชิมคำที่สาม เผื่อหวานน้อยเพราะว่า ไอ้ด้านบนมันเป็นหัวมันนะคะ นี่ ด้านล่างกำลังพอดีเลยค่ะ ด้านบนมันหวานมาก แสดงว่าน้ำตาลมันมาอยู่ที่ข้างบนค่ะ ข้างล่างได้ทีเลยค่ะ อร่อย นี่ ข้างล่าง ไม่ค่อยหวานเหมือน สองคำแรกด้านบนค่ะ นั่นหวานมาก นี่ค่ะ ข้าวหลาม งานกาชาดหัวหินค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ย ล่วงใช้มือค่ะ ลงไปข้างล่าง ไม่ค่อยหวาน เหมือนหัวข้างบน หัวข้างบนเหมือนกินน้ำตาลเลยค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ พอลงไปถึงด้านล่างแล้ว อร่อย นี่ ตักกันให้เห็นจะๆกันไปเลย นี่ค่ะ ยิ่งลงไปล่างเท่าไหร่นะคะ จะไม่หวาน ไอหัวเนี่ยหวานมาก แล้วความหวานก็เริ่มลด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 ลง ต้องกินคลุกเคล้ากันไปค่ะ จะได้ไม่หวานมาก แหม ข้าวหลามผ่านไปแล้ว เดี๋ยววรุตามาชิม ขนมหม้อแกง นี่ค่ะ ขนมหม้อแกง 4 อัน 100 อันละ 25 บาท มาถึงบ้านทั้งทีอะไรก็ต้องรีบหากินค่ะ หอมไข่มากเลยค่ะ นี่ไข่ อย่าช้าอยู่เลย นี่เห็นเนื้อไข่ไหมคะ กลางคืนอาจจะมืดนิดนึงเนาะ ไข่ อร่อยค่ะ ขนมหม้อแกง นานๆได้กินที กินแล้วชื่นใจ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขนมหม้อแกง โหย ชิมไข่ไปแล้ว เดี๋ยววรุตามาชิมเผือกอีกสักหน่อยว่ามันจะเหมือนกันไหม นี่ค่ะ มีฝอยทองด้วย ฝอยทอง นี่ฝอยทอง อร่อย ฝอยทองอร่อยค่ะ อร่อย ไม่หวานมาก กำลังพอดี ถ้าไม่หวานแบบนี้ วรุตาชอบค่ะ ไม่ชอบหวาน มันเลี่ยน อันนี้ก็อร่อยค่ะ เดี๋ยวลองอีกชนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ลองกันให้หมดเลย ไม่รู้ลองเปิดไว้แล้วมันจะเสียหรือเปล่านะคะ นี่อันนี้ อันนี้ค่ะ แหม มีไข่แดงอยู่ตรงกลางด้วย นี่ดูเนื้อ วรุตาชิมมา ซื้อมานะคะ เขาบอกว่ามีไส้เผือก เอ้ย ข้างล่างเป็นเผือก ข้างล่างเป็นถั่ว แล้วก็ข้างล่างเป็นไข่ ชิมมาสามอย่าง ข้างล่างเหมือนกันหมดเลยค่ะ ไม่มีความรู้ว่ามันแตกต่าง ว่ามันเป็นเผือก ว่ามันเป็นถั่ว รู้แต่ว่ามันเป็นไข่อย่างเดียวเลยค่ะเนี่ย พ่อค้า นี่แต่รู้ว่าเป็นไข่ค่ะ แต่ก็อร่อยค่ะ นี่ ใครอยากกินตามวรุตาก็ไปหาซื้อมารับประทานนะคะ ขนมหม้อแกงค่ะ งานกาชาดวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ ก็ไม่ได้กินแล้ว ก็ยังไงก็เนาะ อร่อยอร่อยค่ะ อาหารของหวานก็อย่าทานเยอะนะคะ เดี๋ยวจะอ้วนค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย